สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ที จี เอส เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทยนะคะ พอดแคสต์ที่จะพาคุณดิ่งลึกไปกับเรื่องราวสุดพิศวงจากหน้าประวัติศาสตร์ แล้วก็เอ่อโลกยุคก่อนประวัติศาสตร์ด้วยค่ะ คือการค้นพบทางโบราณคดีนี้มันสุดยอดจริง ๆ นะคะ ทุกครั้งที่มีการขุดค้นเจออะไรใหม่ ๆ เนี่ย มันเหมือนเราได้จิ๊กซอว์มาต่อภาพอดีตเลยทำให้เข้าใจที่มาที่ไปของเราได้ชัดขึ้นชัดขึ้นเรื่อยๆ วันนี้นะคะเรามีชุดข้อมูลที่แบบน่าสนใจมากๆ มาให้ลองเจาะลึกกันค่ะ เป็นพวกงานวิจัยบทความที่พูดถึงการค้นพบรอยเท้ามนุษย์โบราณ ที่แบบอายุเก่าแก่เหลือเชื่อเลย ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านปีที่เคนยาค่ะ เคยคิดเล่น ๆ ไหมคะว่า อืม ถ้ามนุษย์โบราณที่ต่างสายพันธุ์กันมาก ๆ เนี่ย เคยเดินสวนกันหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ในละแวกเดียวกันเมื่อล้านกว่าปีก่อน เออ มันจะเป็นภาพแบบไหนกันนะ แล้วพวกเขาทิ้งลายเซ็นอะไรไว้บนผืนดินให้เราตีความบ้าง วันนี้แหละค่ะ เราจะมาแกะรอยหลักฐานจากเท้าโบราณพวกนี้กัน เพื่อจะดูว่ามนุษย์ยุคแรก ๆ เขาก้าวเดินกันแบบไหน แล้วก็เอ่อมันเป็นไปได้จริงไหมที่พวกเขาเคยอยู่ร่วมพื้นที่ร่วมเวลา หรืออาจจะเคยเห็นหน้าค่าตากันมาก่อน เอาละค่ะ เตรียมตัวให้พร้อม แล้วเรามาเริ่มขุดคุยเรื่องนี้กันเลย เรื่องนี้ต้องย้อนไปไกลมากๆเลยนะคะ ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านปีก่อน ที่บริเวณ KoobiFora ริมทะเลสาบเทอร์คานาในประเทศเคนยา ลองนึกภาพตามนะคะ ตอนนั้นเหมือนเป็นชายขอบทะเลสาบ พื้นยังเป็นดินชุ่มน้ำอยู่เลย
ใช่ครับ แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่แหล่งขุดค้นชื่อ เอฟ อี อี ยี่สิบสอง เนี่ยเอ่อนักวิจัยก็ไปเจอของดีเข้าจนได้ครับ เป็นรอยเท้ามนุษย์โบราณที่ประทับอยู่บนชั้นดินตะกอน ซึ่งจากการตรวจสอบชั้นหินภูเขาไฟที่อยู่ข้างบนนะครับ เขาเรียกว่าเอโลมาลิงกาทัฟ ซึ่งมีอายุราวๆ หนึ่งจุดห้าสอง ล้านปี ก็พอจะบอกได้ว่ารอยเท้าพวกนี้น่าจะเก่าแก่กว่านั้นนิดหน่อย หรือก็คืออยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านปีกว่าๆนี่แหละครับ
โห เก่าแก่มาก แล้วสภาพที่เจอเป็นยังไงบ้างคะ มันมันยังพอดูออกไหมว่าเป็นรอยเท้า
สภาพดีเยี่ยมเลยครับ อันนี้คือความโชคดีอย่างหนึ่งของการค้นพบนี้เลย ดูเหมือนว่าหลังจากเจ้าของรอยเท้าเดินผ่านไปไม่นานนะ อาจจะแค่ไม่กี่ชั่วโมงหรือไม่กี่วันเองมั้งครับ ก็มีตะกอนละเอียดพอกทรายหรือโคลนเนี่ยไหลมากลบทับอย่างรวดเร็ว มันเลยเหมือนเป็นการเอ่อ stuffing รอยเท้าเอาไว้ทำให้รายละเอียดต่างๆ ยังคมชัดอยู่ ไม่เหมือนรอยเท้าที่ทิ้งไว้กลางแดดนานๆ จนดินแตกระแหงไปหมด อันนั้นจะดูยากกว่าเยอะอะครับ
อ๋อ เหมือนธรรมชาติช่วยเก็บรักษาหลักฐานไว้ให้เราเลยนะคะเนี่ย แล้วนอกเหนือจากรอยเท้าคน มีร่องรอยอื่นอีกไหมคะ แบบในบริเวณนั้นเลย
มีครับ ซึ่งน่าสนใจมากนะ คือบนพื้นผิวเดียวกันนั้นน่ะ เราเจอรอยเท้าอื่น ๆ ด้วย มีรอยเท้านกขนาดใหญ่มาก บางรอยนี่กว้างเกือบ สามสิบ เซนติเมตรเลยทีเดียว นักวิจัยเขาคาดว่าอาจจะเป็นของนกกระสาพันยักษ์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว ชื่อทางวิทยาศาสตร์คือ Leptoptilos curve falconeri นะครับคำว่า ซี เอฟ ก็คือคล้ายคลึงกับเจ้านกชนิดนี้มาก นอกจากนั้นก็มีรอยเท้าสัตว์กีบคู่พวกวัวควายแพะแกะโบราณนะครับ แล้วก็สัตว์คล้ายม้าหรืออีควิดด้วย คือร่องรอยทั้งหมดนี้มันช่วยให้เราเห็นภาพรวมของสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ที่อาศัยอยู่ริมทะเลสาบในยุคนั้นได้ชัดเจนขึ้นครับผม
โอเค เข้าใจแล้วค่ะว่ามีใครอยู่ที่นั่นบ้าง แต่ที่น่าสนใจกว่าคือ รอยเท้าพวกนี้มันบอกวิธีการเดินของเจ้าของได้ด้วยใช่ไหมคะ ไม่ใช่แค่บอกว่ามีอยู่เฉย
ถูกต้องครับ นี่คือส่วนที่น่าตื่นเต้นในการวิเคราะห์เลย คือนักวิจัยเขาใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเยอะมาก เริ่มจากการสร้างแบบจำลอง สาม มิติของรอยเท้าแต่ละรอย ด้วยความละเอียดสูงมากๆ แล้วก็นำมาวิเคราะห์ค่าที่เรียกว่า relative arc volume หรือเอ่อ อาร์ เอ วี
ๆ อืม มันคืออะไรเหรอคะ พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหมคะ
อธิบายง่าย ๆ ก็คือการวัดดูว่า อุ้งเท้าของเจ้าของรอยเท้านะครับ มันโค้งนูนขึ้นมามากน้อยแค่ไหน เมื่อเทียบกับความลึกของรอยเท้าที่กดลงไปในดิน ลองนึกภาพเท้าเรานะครับ เรามีอุ้งเท้าที่โค้งขึ้นมาชัดเจนใช่ไหมครับ เวลาเราเดินเนี่ย เท้าส่วนเนี้ยจะไม่ค่อยกดลงไปในดินเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นเท้าที่แบนกว่า อุ้งเท้าเตี้ยกว่า เวลาเดินมันก็จะทิ้งร่องรอยที่ต่างออกไป ค่า อาร์ เอ วี นี่แหละครับ ที่ช่วยบอกความแตกต่างตรงนี้ ซึ่งมันสะท้อนไปถึงลักษณะการเคลื่อนไหว หรือ kinematics ของเท้าขณะก้าวเดินได้เลยครับ พอได้ค่า อาร์ เอ วี และลักษณะอื่น ๆ จากรอยเท้าสามมิติแล้วเนี่ย เขาก็เอาไปเปรียบเทียบกับข้อมูลที่เรามีอยู่ ทั้งรอยเท้าของมนุษย์ปัจจุบันหลาย ๆ กลุ่มเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเทียบกับรอยเท้าฟอสซิลอื่น ๆ ที่เคยเจอ อย่างเช่นรอยเท้าลาเอโทลีที่โด่งดังในแทนซาเนีย อันนั้นอายุตั้ง สามจุดหก ล้านปีน่ะ เพื่อจะดูว่ารอยเท้า หนึ่งจุดห้า ล้านปีที่เจอนี้ มันเหมือนหรือต่างจากของใครยังไงบ้างครับ
สุดยอดเลยค่ะ เทคโนโลยีทำให้เราเหมือนได้ย้อนไปดูท่าเดินของมนุษย์เมื่อล้านกว่าปีก่อนได้เลยนะเนี่ย แล้วผลการวิเคราะห์ออกมาเป็นยังไงบ้างคะ มีอะไรน่าประหลาดใจไหม
นี่แหละค่ะจุดพีคของเรื่องเลย ผลการวิเคราะห์มันชี้ไปที่เรื่องน่าประหลาดใจมาก คือบนพื้นดินผืนเดียวกันนั้นน่ะ นักวิจัยเจอรูปแบบการเดินที่แตกต่างกันชัดเจนถึง สอง แบบ ไม่ใช่แค่ที่แหล่ง เอฟ อี ยี่สิบสอง ที่เดียวด้วยนะคะ แต่รูปแบบที่ต่างกันนี้ยังไปเจอในแหล่งอื่น ๆ ที่อายุไล่เลี่ยกัน ในบริเวณ East Turkana อีกเช่นที่แหล่ง เอฟ ดับเบิลยู เจ เจ สิบสี่ อี ใกล้ ๆ กับไอเลเรตนะฮะ ใช่ครับ ที่ เอฟ อี ยี่สิบสอง นี่เห็นชัดเลย มีรอยเท้าหลักๆ ที่ต่างกันอยู่ สอง กลุ่ม กลุ่มแรกเป็นชุดรอยเท้าที่เดินต่อเนื่องกันเป็นทางเลย นักวิจัยให้รหัสว่า เอช ที หนึ่ง รอยเท้ากลุ่มนี้เมื่อวัดค่า อาร์ เอ วี แล้ว พบว่ามีลักษณะอุ้งเท้าที่แบนกว่านะครับ เมื่อเทียบกับความลึกของรอยเท้า คือค่า อาร์ เอ วี มันต่ำกว่า แสดงว่าวิธีที่เท้าเคลื่อนไหวตอนเดินเนี่ย น่าจะต่างจากเราพอสมควร อาจจะมีการถ่ายน้ำหนัก การลงส้น การจิกปลายเท้าส่งตัวที่ไม่เหมือนมนุษย์ปัจจุบัน มีความคล้ายรอยเท้าเลโทลี่โบราณอยู่บ้าง แต่ก็มีจุดต่างเหมือนกัน เช่นบางรอยในชุดนี้ ส่วนหน้าเท้ากลับจมลึกลงไปมากกว่าส้นเท้าด้วยซ้ำ อันนี้น่าสนใจ ส่วนแบบที่ สอง เป็นรอยเท้าเดี่ยวๆ สอง รอย รหัส เอช สอง กับ เอช สาม รอยเท้า สอง รอยนี้ พอวัดค่า อาร์ เอ วี ออกมาแล้ว ปรากฏว่าใกล้เคียงกับของมนุษย์ปัจจุบันมาก นั่นหมายความว่าเจ้าของรอยเท้า เอช สอง และ เอช สาม นี้ น่าจะมีลักษณะการเดิน การเคลื่อนไหวเท้าที่คล้ายกับพวกเรามากแล้วครับอ้อมีอีกประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับรอยเท้าแบบแรก ไอ้เจ้า เอช ที หนึ่ง นะครับ คือเรื่องมุมของนิ้วโป้งเท้า หรือที่เรียกว่า Hallux abduction จากการวัดเนี่ย ดูเหมือนว่ามุมของนิ้วโป้งเท้าในรอย เอช ที หนึ่ง เนี่ย มันจะกางออกมากกว่า แล้วก็มีความแปรปรวนในแต่ละก้าวมากกว่าของมนุษย์ปัจจุบันนะ แต่ก็ยังไม่กางมากเท่าของลิงชิมแปนซีนะครับเอ่อซึ่งลักษณะนี้อาจจะเชื่อมโยงกับลักษณะกระดูกฝ่าเท้าชิ้นที่ หนึ่ง first metatarsal ที่เคยเจอกันในฟอสซิลของพวก Paranthropus หรือว่า Australopithecus afarensis ซึ่งดูจะแตกต่างจากสกุลโฮโมของเราไป
โห ชัดเจนเลยว่ามีสองแบบจริง ๆ แบบหนึ่งดูโบราณกว่า เท้าแบนกว่า นิ้วโป้งอาจจะกางนิด ๆ ส่วนอีกแบบนี้แทบจะเหมือนเราเดินเองเลย พอเจอสองแบบชัดๆ แบบนี้คำถามที่ตามมาทันทีก็คือ แล้วเท้าสองแบบนี้เป็นของใครกันแน่คะ
นี่คือคำถามใหญ่ที่นักวิจัยพยายามหาคำตอบเลยครับ จากการประมวลหลักฐานทั้งหมดเลยนะ ทั้งลักษณะทางกายภาพที่อนุมานได้จากรอยเท้า ทั้งช่วงเวลา หนึ่งจุดห้า ล้านปีก่อน และที่สำคัญคือ ฟอสซิลกระดูกของมนุษย์โบราณชนิดต่างๆ ที่เคยขุดเจอในบริเวณ KoobiFora และพื้นที่ใกล้เคียงกันในช่วงเวลานี้ สมมุติฐานที่ดูจะมีน้ำหนัก และเป็นไปได้มากที่สุดตอนนี้ก็คือ รอยเท้าแบบที่ หนึ่ง เอช ที หนึ่ง ที่อุ้งเท้าแบนกว่า นิ้วโป้งดูจะกางออกและแปรปรวนกว่าเนี่ย น่าจะเป็นของ Paranthropus boisei ครับ
Paranthropus boisei อ๋อ เจ้าของฉายา Nutcracker Man หรือมนุษย์กระเทาะเปลือกไม้ใช่ไหมคะ ที่มีกรามกับฟันใหญ่ ๆ นะคะ
ใช่เลยครับ ตัวเดียวกัน Paranthropus boisei เป็นมนุษย์โบราณอีกสายพันธุ์หนึ่งที่อยู่ร่วมยุคกับบรรพบุรุษเรา แต่มีลักษณะเฉพาะตัวคือกรามและฟันกรามใหญ่โตมโหฬารเลย เชื่อว่าปรับตัวมาเพื่อกินอาหารที่แข็งมากๆ แล้วก็มีเส้นใยสูงมากๆครับ ส่วนรอยเท้าแบบที่ สอง เอช ทู เอช ทรี ที่ลักษณะการเดินดูคล้ายมนุษย์ปัจจุบันมากๆ ทั้งค่า เอ อาร์ วี และลักษณะอื่นๆ ก็น่าจะเป็นของ Homo erectus ครับ ซึ่งก็เป็นบรรพบุรุษในสายตรงของพวกเรา Homo sapiens นี่เอง Homo erectus ในช่วงเวลานี้ มีลักษณะทางกายภาพหลายอย่างที่คล้ายมนุษย์ปัจจุบันมากขึ้นแล้ว รวมถึงโครงสร้างเท้าและการเดินด้วยครับ เหตุผลที่สนับสนุนแนวคิดนี้ก็เพราะว่าในช่วงประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านปีก่อน บริเวณทะเลสาบเทอร์เคนาเนี้ยมีหลักฐานฟอสซิลกระดูกของทั้ง Homo erectus และ Paranthropus boisei อยู่ร่วมกันอย่างชัดเจนครับ ในขณะที่มนุษย์โบราณชนิดอื่นอย่าง Homo habilis หรือ Homo rudolfensis ที่เคยเจอแถวนั้นเหมือนกัน มักจะมีอายุเก่าแก่กว่าช่วงเวลานี้ไปเล็กน้อย นอกจากนั้น การลองประมาณขนาดตัวจากรอยเท้าหลาย ๆ แห่งที่พบในเอเลตก็ได้ผลลัพธ์ที่สอดคล้องกับขนาดร่างกายที่คาดการไว้ของ Homo erectus ด้วยครับ
ไม่น่าเชื่อ แสดงว่ามีมนุษย์สองชนิดที่ต่างกันมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งรูปร่างหน้าตาแล้วก็เอ่อวิถีชีวิตด้วย
ใช่ครับ วิถีชีวิตก็ต่างกันด้วย คนหนึ่งอาจจะเน้นกินพืชแข็ง ๆ อีกคนอาจจะเริ่มกินเนื้อหรือของหลากหลายขึ้น
อ๋อ คนที่กินพืชแข็งๆ กับอีกคนที่กินหลากหลายกว่า เดินอยู่บนชายหาดหรือริมฝั่งทะเลสาบเดียวกันในเวลาที่อาจจะห่างกันไม่มาก ลองนึกภาพตามดูสิคะ มันต้องเป็นภาพที่แบบแปลกประหลาดน่าดูเลย แล้วการที่เจอรอยเท้าทั้งสองแบบบนพื้นผิวเดียวกัน ในเวลาใกล้กันมากขนาดนี้มันบอกอะไรเราเพิ่มเติมอีกไหมคะ
บอกเยอะเลยครับ นี่คือจุดที่สำคัญมาก ๆ เลย เพราะมันเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ หรือหลักฐานโดยตรงชิ้นแรก ๆ และชัดเจนที่สุดที่เรามี ที่พิสูจน์ว่า Homo erectus กับ Paranthropus boisei ไม่ใช่แค่เคยมีชีวิตอยู่ในยุคเดียวกัน หรือภูมิภาคเดียวกันเท่านั้นนะครับ แต่พวกเขาเคยอยู่ร่วมพื้นที่และร่วมเวลาเดียวกันจริง ๆ หรือที่ศัพท์ทางวิชาการเรียกว่า sympatry นะครับ และที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ดูเหมือนว่านี่ไม่ใช่เหตุการณ์บังเอิญที่เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวนะครับ แต่การอยู่ร่วมกันแบบนี้หรือ sympatry เนี่ยน่าจะเกิดขึ้นซ้ำๆในหลาย ๆ จุดริมทะเลสาบเทอร์คานาตลอดช่วงเวลาประมาณ สองแสน ปีเลยทีเดียว
โห อยู่ด้วยกันนานขนาดนั้นเลยเหรอคะ มันทำให้ดิฉันสงสัยต่อเลยว่า แล้วเขาอยู่กันยังไง ใช้ชีวิตร่วมกันแบบไหน มีกระทบกระทั่งแย่งชิงทรัพยากรกันไหมคะ หรือว่าต่างคนต่างอยู่
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ซึ่งรอยเท้าอย่างเดียวอาจจะตอบไม่ได้ทั้งหมดนะ แต่ก็มีแนวคิดที่น่าสนใจมาอธิบายเรื่องนี้ คือเรื่องการแบ่งปันทรัพยากรหรือ niche partitioning ครับ อย่างที่เราคุยกันไปแล้วว่า Paranthropus boisei มีลักษณะฟันที่บ่งชี้ว่าน่าจะกินอาหารเฉพาะทางมาก ๆ คือพวกพืชหัว พืชเปลือกแข็ง หรือพืชเส้นใยสูง ในขณะที่ Homo erectus มีหลักฐานว่าเริ่มกินอาหารหลากหลายขึ้น เป็นพวก omnivore คือกินทั้งพืชและสัตว์ ซึ่งต้องการพลังงานสูงเพื่อรองรับสมองที่ใหญ่ขึ้น และการใช้ชีวิตที่อาจจะเคลื่อนไหวมากขึ้นด้วย การที่ทั้งสองสปีชีส์มีเมนูหลักที่แตกต่างกันแบบนี้ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้พวกเขาสามารถอาศัยอยู่ในระบบนิเวศเดียวกันได้ โดยมีการแข่งขันกันโดยตรงน้อยลง เหมือนกับว่าต่างคนต่างมีช่องทางหากินของตัวเองในซูเปอร์มาร์เก็ตธรรมชาติ ริมทะเลสาบแห่งนั้น อาจจะมีการเจอหน้ากันบ้าง แต่ก็ไม่ได้เป็นศัตรูแย่งอาหารหลักชนิดเดียวกันโดยตรงครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนแบ่งโซนหากินกันไปโดยปริยาย เพราะความถนัดต่างกันนั่นเอง น่าสนใจมากค่ะ นอกจากเรื่องการอยู่ร่วมกันแล้ว รอยเท้าพวกนี้โดยเฉพาะที่คาดว่าเป็นของ Homo erectus บรรพบุรุษเราเนี่ย ให้ข้อมูลเชิงลึกอะไรเกี่ยวกับตัวเขาเองอีกไหมคะ
ให้ข้อมูลที่น่าสนใจมากครับ เกี่ยวกับ Homo erectus โดยเฉพาะจากรอยเท้าที่ i l i r e t และ เอฟ อี ยี่สิบสอง ที่เชื่อว่าเป็นของพวกเขานะครับ อย่างแรกเลยคือ มันเป็นการยืนยันด้วยหลักฐานตรงครั้งแรกว่า Homo erectus เมื่อ หนึ่งจุดห้า ล้านปีก่อน มีรูปแบบการเดินที่เหมือนมนุษย์ปัจจุบันแล้วจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายน้ำหนักตัวลงไปที่ฝ่าเท้าด้านใน medial weight transfer ซึ่งต่างจากพวกลิงไม่มีหางอื่น ๆ และที่สำคัญสุด ๆ คือการมีส่วนโค้งตามยาวของอุ้งเท้า longitudinal arch ที่พัฒนาขึ้นมาชัดเจนแล้วครับ
อุ้งเท้าโค้งๆของเรานี่มันสำคัญยังไงหรอคะ
สำคัญมากครับ อุ้งเท้าโค้งเนี่ยเอ่ออุ้งเท้ามันทำหน้าที่เหมือนสปริงธรรมชาติเลย ช่วยดูดซับแรงกระแทกเวลาเดินหรือวิ่ง แล้วก็ช่วยส่งแรงดีดตัวไปข้างหน้าทำให้การเดิน และโดยเฉพาะการวิ่งระยะไกลมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ประหยัดพลังงานลงเยอะเลยครับ การที่ H. erectus มีอุ้งเท้าแบบนี้ก็ยิ่งสนับสนุนแนวคิดที่ว่า พวกเขาอาจจะเป็นนักเดินทางไกลหรือนักล่าที่ต้องเคลื่อนที่ครอบคลุมพื้นที่กว้างขวางนะครับ อย่างที่สองที่ได้จากรอยเท้า คือเรื่องพฤติกรรมทางสังคมครับ ในแหล่งขุดค้นบางแห่ง เช่น เอฟ เจ เจ สิบสี่ อี หรือ เอฟ อี สาม เนี่ย เราไม่เจอแค่รอยเท้าเดียว แต่เจอแนวทางเดินหลายแนวเลยที่มุ่งหน้าไปในทิศทางเดียวกัน หรืออยู่ใกล้ชิดกันมาก มันบ่งชี้อย่างชัดเจนว่า H. erectus น่าจะมีการเคลื่อนที่เป็นกลุ่มครับ ยิ่งไปกว่านั้น การวิเคราะห์ขนาดรอยเท้าที่แตกต่างกันในกลุ่มเหล่านี้ ยังให้ข้อสังเกตที่น่าสนใจว่า บางกลุ่มอาจจะประกอบไปด้วยเพศชายหลายคน ซึ่งอาจจะสะท้อนถึงการร่วมมือกันในกิจกรรมบางอย่าง หายากมาก ซึ่งสนับสนุนแนวคิดว่า H. erectus เริ่มมีโครงสร้างทางสังคมที่ซับซ้อนขึ้น อาจจะรวมถึงการแบ่งงานกันทำระหว่างเพศด้วยซ้ำไปครับ
ขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย พอฟังมาทั้งหมดแล้วมันทำให้เห็นภาพรวมของวิวัฒนาการมนุษย์เปลี่ยนไปเลยนะคะ จากเดิมที่อาจจะคิดว่าเป็นเส้นตรง ค่อยๆ พัฒนามาทีละขั้น แต่จริง ๆ แล้วมันซับซ้อนกว่านั้นมาก มีมนุษย์หลายแบบอยู่ร่วมยุคกัน มีรูปแบบการเดินที่หลากหลายเกิดขึ้นพร้อม ๆ กัน
ถูกต้องครับ วิวัฒนาการมันไม่ใช่บันได แต่มันเหมือนพุ่มไม้ที่มีกิ่งก้านสาขาแตกแขนงออกไปมากมาย หลายสายพันธุ์เกิดขึ้นดำรงอยู่ แล้วก็สูญพันธุ์ไป การศึกษารอยเท้าโบราณมันให้มุมมองที่ต่างจากการศึกษาแค่ฟอสซิลกระดูกนะครับ คือฟอสซิลกระดูกจะบอกเราเกี่ยวกับโครงสร้าง ลักษณะทางกายภาพในภาพรวมระยะยาว แต่รอยเท้ามันเหมือนภาพถ่าย หรือ snapshot ความละเอียดสูงณชั่วขณะหนึ่ง มันจับภาพพฤติกรรม การเคลื่อนไหว การปฏิสัมพันธ์กับสภาพแวดล้อม และแม้กระทั่งการอยู่ร่วมกันของสปีชีส์ต่างๆ ในเสี้ยววินาทีของอดีตเลยครับ
โครงกระดูก แต่เห็นว่าเขาเดินยังไง เขาไปไหนกันเป็นกลุ่ม หรือเขาอาจจะเคยเดินสวนกับญาติห่างๆอีกสายพันธุ์หนึ่งริมทะเลสาบ ถ้าจะให้สรุปสั้นๆนะคะ การค้นพบรอยเท้าอายุราว หนึ่งจุดห้า ล้านปีที่ KoobiFora แล้วก็บริเวณใกล้เคียงในเคนยาครั้งนี้ก็ถือเป็นหมุดหมายสำคัญเลยนะคะ เป็นหลักฐานที่จับต้องได้ชัดเจนที่สุดชิ้นหนึ่ง ที่บอกเราว่าบรรพบุรุษสายตรงของเรา Homo erectus กับญาติอีกสายพันธุ์ Paranthropus boisei เคยเหยียบย่ำอยู่บนผืนดินเดียวกัน ใช้ชีวิตในสภาพแวดล้อมริมทะเลสาบเดียวกัน ในช่วงเวลาเดียวกันจริง ๆ
มีความสำคัญอย่างยิ่งครับ การค้นพบนี้ช่วยอุดช่องว่างความเข้าใจของเราเกี่ยวกับวิวัฒนาการของการเดินสองขาได้อย่างมากเลย และก็ให้ข้อมูลเชิงลึกที่หาได้ยากเกี่ยวกับพฤติกรรมทางสังคมของมนุษย์ยุคแรกเริ่ม ซึ่งเป็นเรื่องที่ปกติแล้วศึกษาได้ยากมากๆจากแค่ฟอสซิลกระดูก การได้เห็นร่องรอยการเคลื่อนไหว การอยู่ร่วมกันของพวกเขาแบบนี้ มันทำให้ภาพของอดีตเมื่อล้านกว่าปีก่อน มีชีวิตชีวาและก็น่าค้นหามากขึ้นไปอีกครับ
ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะ ดิฉันขอทิ้งคำถามชวนคิดไว้ให้ทุกท่านได้ลองจินตนาการต่อกันเล่น ๆ นะคะ ถ้าหากว่า Homo erectus และ Paranthropus boisei เคยเผชิญหน้ากันจริง ๆ จัง ๆ ณ ริมทะเลสาบเทอร์คานาเมื่อ หนึ่งจุดห้า ล้านปีก่อน วินาทีนั้นจะเป็นอย่างไรคะ พวกเขาจะแค่มองกันด้วยความสงสัย ความไม่ไว้วางใจ หรืออาจจะเมินเฉยใส่กัน เพราะรู้ว่าไม่ได้แย่งอาหารหลักกัน หรือมันจะมีปฏิสัมพันธ์อะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นที่เรายังคาดไม่ถึง แล้วใต้ผืนดินที่เรายังขุดไม่ถึงเนี่ยยังมีปริศนาหรือจดหมายจากอดีตอะไรอีกบ้าง ที่รอวันถูกเปิดอ่านเพื่อไขความลับเกี่ยวกับรากเหง้าของเราต่อไปคะสำหรับวันนี้เวลาของ ที จี เอส เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทยหมดลงแล้วค่ะ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณ และโลกยุคก่อนประวัติศาสตร์ยังไม่หมดลงแน่นอน ถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืม กดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่คุณรับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ